สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะกินแตงโม 눈사람 케이크 Tanghulu ไอศกรีม Jelly ครับจะกินให้อร่อยนะครับ
แตงโมไอศครีมเกาหลีครับ แตงโมสีเหลือง Tanghulu ว้าสีแดงหวานมากครับผลไม้ก็หวานแต่ Tanghulu หวานมากกว่าครับ อร่อยมาก อันนี้ Jelly อันนี้ไม่มีอะไรครับโกหกครับ รสชาติ กลิ่นแตงโมนิดหน่อยครับ ต่อไป Jelly แตงโม รวมผลไม้ครับ ใส่กล้วยบลูเบอร์รี่กีวี แตงโมสีเหลืองสีแดงครับ หวานเปรี้ยว หวานเปรี้ยวอร่อยครับ ต่อไป snowman แตงโมครับ กลัว กลัว 이거 유튜브에서 막는 거 아니야? 끌로이어서?
<laughs> เจลลี่นี้ก็โกหกครับไม่มี มีซิรัปเยอะมากๆครับ นี่ มะม่วงครับ กินเสร็จแล้วครับว่าได้ว่าแตงโมสีแดง ในประเทศไทยอร่อยมากๆครับหวานมากๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ